สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ โมเดิร์น ไลฟ์ ทางสทบห้านะครับ หลังเที่ยงวันเสาร์แบบนี้เปิดมาเจอกับเราสองคนแน่นอนโยรินครับ
และฟ้าค่ะ
แล้ววันนี้ฟ้ามีกิจกรรมดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างครับ
ฟ้ามีกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมกับโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตเป็นการมอบระบบน้ำดื่มให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนและสำหรับโรงเรียนนี้เป็นแห่งที่ห้าแล้วค่ะกับโรงเรียนบ้านหนองไร่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองบรรยากาศในวันนั้นจะเป็นยังไงกันบ้างตามฟ้าไปดูกันเลยในช่วงควรรู้คู่รถค่ะ ช่วงควรรู้คู่รถ ช่วงควรรู้คู่รถในวันนี้ฟ้าพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่บริษัทตีเพชรอีซูซุเซลจำกัด วันนี้พี่ๆชาวอีซูซุจะพาฟ้าและคุณผู้ชม เดินทางไปทำความดีกันที่โรงเรียนบ้านหนองไร่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง กับโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต กิจกรรมในวันนี้จะเป็นยังไงนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวตามฟ้าไปกันเลยค่ะ ถึงกันแล้วค่ะที่โรงเรียนบ้านหนองไร่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองที่วันนี้อีซูซุจะพาพวกเรามาทำกิจกรรมความดี และสำหรับโรงเรียนบ้านหนองไร่แห่งนี้ ถือว่าเป็นโรงเรียนแห่งที่ห้าของโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต และก่อนหน้านี้สำหรับโรงเรียนแห่งที่สี่ที่อีซูซุได้ไปมอบระบบน้ำดื่มนั่นก็คือโรงเรียนบ้านด่านโลดอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศของกิจกรรมในครั้งที่ผ่านมากันก่อนดีกว่าค่ะ
Cause I'm not what you wanted. Oh, what a shame, what a rainy ending given to a perfect day. Just walk away, no use defending words that you will never say.
อีซูซุได้ทราบถึงปัญหาการขาดแคลนน้ำของสถานศึกษาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มไม่เพียงพอ หรือน้ำมีสารปนเปื้อนเกินกว่าที่จะใช้บริโภคได้ และที่โรงเรียนบ้านหนองไร่แห่งนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่มีปัญหาเรื่องการขาดแคลนน้ำอีซูซุจึงได้มามอบระบบน้ำดื่มกับกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
You put up walls and paint them all a shade of gray.
และตอนนี้ก็เป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการของโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตณโรงเรียนบ้านหนองไร่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนั่นเองค่ะ
And you come away with a great little story of a mess.
ก็อยากจะเรียนถามท่านประธานนะคะว่าว่าวันที่ หก พฤศจิกายนนี้นะคะ มีความสำคัญยังไงบ้างกับกลุ่มอิซูซุคะ
えーっとですね、今日は本当にいい日でして、実は我々のあの、
ท่านประธานนะคะว่ากล่าวว่าวันที่ หก พฤศจิกายนนี้เป็นวันที่มีความหมายมาก เพราะได้ทำกิจกรรมเพื่อสังคม ในโครงการอิซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตเป็นแห่งที่ ห้า ที่โรงเรียนบ้านหนองไร่จังหวัดระยองในวันนี้ค่ะ
Now that I'm sitting here thinking it through, I've never been anywhere cold.
และสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีการทาสีอาคารน้ำดื่ม การติดกระเบื้องรางน้ำรวมไปถึงการมอบสิ่งของให้กับน้องๆนักเรียน และก็ยังได้พบกับคุณเคนรี่ธนพัฒน์มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
You never did give a damn thing, honey, but I cried, cried for you. And I know you wouldn't have told nobody if I died.
เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตณโรงเรียนบ้านหนองไร่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ซึ่งโรงเรียนนี้นับว่าเป็นโรงเรียนแห่งที่ ห้า ของโครงการนี้อีกด้วยค่ะแม้เห็นกลุ่มอีซูซุมอบสิ่งดีๆให้น้องๆแบบนี้ก็ปลื้มใจแทนจริง ๆ ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็หมดเวลาของช่วงควรรู้คู่รสแล้วนะคะ หลังจากที่ฟ้าทำกิจกรรมมาทั้งวันก็เริ่มหิวแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม เอาเป็นว่าตามฟ้าไปหาของอร่อยกินกันดีกว่าในช่วงของเด็ดกทม
So condescending.
สนับสนุนโดยเท่ ลุย ลงตัว ใหม่ All New Isuzu D-Max V-Cross V Volunteer V-Cross
ช่วงของเด็ดกทม สนับสนุนความอร่อยโดย เท่ ลุย ลงตัว ใหม่ All New Isuzu D-Max V-Cross V Volunteer V-Cross เที่ยงๆแบบนี้คุณผู้ชมหิวกันหรือยังคะ ถ้าคุณผู้ชมหิวแล้ววันนี้ฟ้าจะพาคุณผู้ชมไปพบกับของดีของเด็ดของอร่อยในช่วงของเด็ดกทม และสัปดาห์นี้ฟ้าจะพาคุณผู้ชมไปที่ร้านปู้เนื้อวัวไร้เทียมทาน แต่จะน่าสนใจขนาดไหนเอาเป็นว่าตามฟ้าไปกันเลย และตอนนี้ฟ้าก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ร้านปู้เนื้อวัวไร้เทียมทานแหมแค่ฟังชื่อก็น่าสนใจแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าจะไร้เทียมทานยังไงเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราไปพูดคุยกับเจ้าของร้านกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปู้
สวัสดีครับ
โอ้โหก่อนอื่นสะดุดตาตรงชื่อก่อนเลยค่ะ ใครเป็นคนคิดคะ
อ่าอันนี้ตัวผมเองเป็นคนคิดครับ เพราะว่าเป็นชื่อเล่นของผมเลย
แล้วร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะพี่ปู้
เอ่อเดือนมีนานี้จะสี่ปีครับ
ทีเด็ดของทางร้านเดินเข้ามาตรงนี้เลยที่พี่ปูเอามาวางไว้ให้ฟ้าข้างหน้านี่เยอะมากๆเลยนี่ก็คือทีเด็ดของทางร้านเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
มีอะไรบ้างคะพี่ปู
อ่า อันนี้เป็นเนื้อเปื่อยนะครับมีเนื้อสดเป็นเนื้อสันในครับ
ค่ะ
มีลูกชิ้น
ค่ะ
มีตับ มีหัวใจครับ มีเนื้อกรอบครับ
อ๋อ ใครที่ชอบทานเนื้อและชอบทานเครื่องในรับรองว่ามาที่ร้านพี่ปู้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ครับผม ทุกส่วนที่เราคัดมาขายเนี่ยครับเป็นส่วนที่หายากทั้งนั้นเลยหนึ่งตัวจะมีแค่สองชิ้นเท่านั้น
ค่ะ อ๋อ
ครับ
อย่างเช่นตรงนี้
เนื้อเนื้อเปื่อยโกเบก็จะมีแค่สองชิ้นครับเป็นส่วนหัวไหล่ส่วนเนื้อกรอบเนี่ยเนื้อน่องขาหลังเท่านั้นครับ
ค่ะ น้ำซุปนี่ก็คือเป็นทีเด็ดของทางร้านด้วย
ใช่ครับน้ำซุปเราจะใช้เนื้อต้ม ไม่ปรุงรสอะไรครับเราจะมาปรุงกับซอสปรุงรสพิเศษของเราข้างนอกเท่านั้นครับ
อ๋อค่ะ
เพื่อให้กลิ่นมันขึ้นจมูกเวลาทาน ส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนที่หายากมากๆ
ค่ะ ถัดมา
อันนี้เป็นเนื้อวากิวครับ
มันคือส่วนไหนคะ
เอ่อเป็นส่วน outside fat ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมชมแบบนี้แล้วพี่ปู้อยากจะมาชิมแบบฟ้าและอยากจะมาอร่อยแบบฟ้าวันนี้แล้วร้านพี่ปู้ตั้งอยู่ตรงไหนคะ
แปดสามสี่ครับประชาอุทิศสามเสนนอกครับห้วยขวางกรุงเทพครับอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงเทพสาขาเหม่งจ่ายครับ
แล้วเวลาเปิดปิดของทางร้านพี่ปู้ค่ะ
ทางร้านเราเปิดสิบโมงครับถึงสองทุ่มครับ
หยุดไหมคะ
หยุดวันอาทิตย์ครับ
หยุดวันอาทิตย์
ถ้าจะมาทานโกเบต้องโทรมาสำรองไว้นิดนึงครับเพราะว่าบางทีเนื้อเปื่อยโกเบเราจะหมดเร็วนิดนึง
นี้พี่ปู้ให้ฟ้าได้ชิมของอร่อยแบบนี้แล้วก็ยังมีสิทธิ์กินฟรีให้คุณผู้ชมด้วยคืออะไรคะพี่ปู้
ใช่ครับ สำหรับห้าสายแรกที่โทรเข้ารายการนะครับ เราจะเสิร์ฟพิเศษเป็นเนื้อเปื่อยโกเบเพียกรอบครับเป็นเกาเหลาครับ
นี้เลย
หนึ่งที่ครับ
แบบนี้ใช่ไหมคะ
สำหรับหนึ่งท่านนะครับ
ก็ห้าสายแรกที่โทรเข้ามาในรายการก็รีบๆโทรกันเข้ามาตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะคะรับรองว่าก็จะได้อร่อยแบบฟ้าแบบนี้นั่นเองค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับพี่ปู้เจ้าของร้านใจดีของเราค่ะและก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรา
ครับขอบคุณครับ
All New Isuzu D-Max ที่ให้ฟ้าได้มาชิมของอร่อยแบบนี้ค่ะแต่ว่าตอนนี้หมดเวลาในช่วงของเด็ดกทมแล้วไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่กลับมาอยู่กันต่อกับรายการโมเดิร์นไลฟ์ค่ะ